รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตต์เสรี ยังอยู่ในซีรีส์การออกแบบบ้านให้ประหยัดพลังงานนะฮะตอนนี้มาถึงการออกแบบผนัง กับหน้าต่างนะฮะผนังเนี่ยผมจะมาเน้นด้านทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะฮะเพราะด้านสองด้านเนี่ยจะโดนพระอาทิตย์ตลอดนะฮะ ด้านทิศตะวันตกเนี่ย ผมแนะนำให้ทำเป็นก่ออิฐ สองชั้นนะฮะอิฐมอญก็ได้อิฐมวลเบาก็ได้นะฮะก่อเป็นสองชั้นเลยตรงกลางทิ้งเป็นช่องว่างไว้ตัวนี้จะทำให้ความร้อนเนี่ยจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะแผ่มาถึงในห้องเนี่ยจะลำบากนะฮะถ้าท่านมีงบพอเนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่โฟมเข้าไปตรงกลาง นะฮะตัวนี้เนี่ยโอ้โหเย็นสบายเลยจะประหยัดแอร์ได้มากนะฮะอันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ เฉพาะด้านทิศตะวันตกกับด้านทิศตะวันออกนะฮะ ส่วนอีกเดี๋ยวนี้มันมีผนังสำหรับ ประหยัดพลังงานโดยเฉพาะเขาเรียกว่า cement board cement board เนี่ย เป็นแผ่นนะฮะโดยที่ ผลิตจากปูนซีเมนต์ นะฮะผสมใยไฟเบอร์สองแผ่นประกบด้วยโฟมตรงกลางเนี่ยนะโฟมมันจะชื่อ aromatic polymer นะฮะโฟมตัวนี้นะฮะเนี่ย นะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดีน้ำหนักเบานะฮะติดตั้งง่ายสะดวก แล้วก็ไม่แพงมากนะฮะตัวนี้เป็นวัสดุนวัตกรรมใหม่สำหรับสู้กับ พลังงานจากแสงอาทิตย์โดยเฉพาะอันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ ส่วน ประตูหน้าต่างนะฮะอย่างที่เคยเรียนให้ทราบเมื่อตอนผ่านๆมานะฮะ ควรจะเปิดมากๆนะฮะด้านทิศเหนือ กับด้านทิศใต้ นะฮะตัวนี้เนี่ยเปิดเพื่อให้ cross ventilation นะให้ลมสามารถผ่านได้บ้านท่านจะได้เย็นนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราได้รับแสงธรรมชาติจากดวงอาทิตย์ทำให้เราประหยัดในการใช้ดวงโคม นะฮะดวงโคมจะใช้น้อยนะพอเอาแสงธรรมชาติมาก็ประหยัดไปได้อีก step หนึ่งนะฮะส่วน วงกบต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้วงกบไวนิลนะฮะมันแพงนิดนึงนะฮะแต่มันการนำความร้อนเนี่ยจะน้อยกว่าพวกเหล็กพวกอลูมิเนียม นะฮะตัวนี้เนี่ยเราแตะดูเนี่ยพวกไวนิลเนี่ยมันจะเย็น นะฮะมันจะไม่แผ่เข้ามาในห้องเรานะอันนี้ผมแนะนำนะฮะ ให้ท่านใช้เป็นวงกบไวนิลนะฮะ ส่วนกระจกเนี่ยก็มีหลายประเภทนะฮะแต่ที่แนะนำให้ใช้คือเป็นพวกกระจกเขียวตัดแสง นะฮะกระจกสีก็ได้หรือกระจกสะท้อนแสง ถ้าท่านงบไม่พอจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ติดฟิล์ม นะฮะบ้านผมก็ใช้ติดฟิล์มเหมือนฟิล์มรถยนต์เนี่ยแหละฮะก็สามารถสะท้อนแสงได้ราคาไม่แพงนะฮะส่วนกระจกที่มันแพงๆประเภท Low E หรือกระจกฉนวน2ชั้นเนี่ยนะอันนี้แพงมากสำหรับบ้านผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เขาเหมาะสำหรับอาคารสูงนะฮะพวกสำนักงานหรือพวกคอนโดสูงนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหานะฮะถามมาได้แล้วผมจะมีซีรีส์ที่สนุกสนุกแล้วก็ตอบโจทย์ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ในต่อไปครับในตอนต่อไปครับ